หากระบาดที่ชายแดนไทยพม่า สถานการณ์ชายแดนไทยเมียนมาในขณะนี้น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งครับ เมืองชเวโก๊กโก๋ จังหวัดเมียวดี ฝั่งเมียนมา กำลังเผชิญกับการระบาดของอหิวาตกโรค มีผู้ป่วยแล้วกว่า สามร้อย ราย และเสียชีวิต สอง ราย เพื่อป้องกันการแพร่ระบาด ฝั่งไทยได้เพิ่มมาตรการเข้มงวดในพื้นที่ แม่สอด และแม่ระมาด ทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูได้ขอความร่วมมือประชาชน ทั้งสองฝั่งงดการเดินทางข้ามแดนชั่วคราว นอกจากนี้ โรงพยาบาลแม่ระมาดยังได้ส่งยาและเวชภัณฑ์ไปช่วยเหลือโรงพยาบาลชเวโก๊กโก๋ พร้อมทั้งส่งทีมสอบสวนโรคลงพื้นที่ชายแดน เฝ้าระวังการแพร่กระจายสู่ฝั่งไทย แต่สิ่งที่ทำให้สถานการณ์ชายแดนตึงเครียดมากขึ้น คือความเคลื่อนไหวของกลุ่มว้าแดงในพื้นที่ใกล้เคียง แม้ว่าฝั่งเมียนมาจะมีการระบาดของอหิวาตกโรค แต่กองกำลังว้ายังคงตั้งฐานอยู่ในพื้นที่พิพาทบริเวณชายแดนไทยอย่างดอยหนองหลวง ซึ่งเป็นจุดสำคัญที่ทหารไทยต้องจับตาอย่างใกล้ชิดเมื่อโรคระบาด และความขัดแย้งทับซ้อนกันแบบนี้ ท่าทีของไทยควรเป็นอย่างไร ควรให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาใดก่อน ระหว่างการควบคุมโรคระบาด หรือการผลักดันกองกำลังต่างชาติที่ล้ำแดนเข้ามา แสดงความคิดเห็นของคุณได้เลยครับ